คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้โค้ชของเราลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว เขาใช้วิธีไหนกันน่าเอ๊ะดูได้ในวิดีโอใหม่ของเราเลย อรุณสวัสดิ์ตัวฉันเอง พรุ่งนี้ก็จะถึงวันพักร้อนแล้วล่ะ ฉันดูดีพอหรือยัง โอ้ย ตายแล้ว ฉันดูอ้วนมาก ฉันไม่มีทางไปเที่ยวด้วยหุ่นแบบนี้แน่ๆ ต้องลดหุ่นด่วนจีเดี๋ยวนี้เลย แต่คงมีแค่ปรมาจารย์เท่านั้นแหละที่จะช่วยฉันได้ ว้าว ดูผลลัพธ์นั่นสิ โค้ชคนนี้แหละเหมาะเหม็งที่สุดที่จะมาสอนบทเรียนให้กับข้า สวัสดีค่ะ ฉันอยากจะลดน้ำหนักนะคะ ฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้วไง โอ้ย นี่มันอะไรกัน สงสารตาฉันจริงๆ ก็ดูแก้มนั่นสิ ฉันทนดูไม่ได้ เลิกนั่งได้แล้ว อยากจะมีหุ่นดีๆแบบฉันไม่ใช่เหรอ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แก้มยุ่ยๆนั่นหายไปแล้วก็ห้ามกินเบอร์เกอร์เด็ดขาดโอเคป่ะ เธออยากจะผอมไม่ใช่หรือ จากนี้ไปเธอต้องกินแค่เบอร์เกอร์เล็กกระจิ๋วหลิว เอาละเอาละทีนี้ฉันก็จะเก็บเจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์ใหญ่นี้ไว้กินเอง นำแป้งยีสต์มาปั้นเป็นขนมปัง นำเข้าอบ 15 นาที ความร้อนที่ 360 องศา นำเนื้อบดมาปั้นเป็นก้อนเนื้อจิ๋วๆ แล้วเอาลงไปทอด จากนั้นก็ตัดขนมปังครึ่งก้อน ทำให้เป็นรูปร่างของเบอร์เกอร์ ทาซอส ใส่ผักกาด และมะเขือเทศฝาน วางแผ่นเนื้อลงไป และเอาขนมปังอีกฝั่งมาประกบเข้ากัน แต่ว่าเบอร์เกอร์ชิ้นนี้มันเล็กกระจิ๋วหลิวเองนะ แทบจะไม่มีอะไรให้กินเลย เอานี่ไปแว่นขยายนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะ โอ้โห ว้าว เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ขึ้นจริงๆ และแถมยังอร่อยสุดๆ ฉันอยากจะกินอีกอันจัง ไม่มีทาง แก้มนั้นจะต้องหายไปให้ได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการเบอร์เกอร์นี้เอง ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อเธอนะ อ๋อยะเฟรนช์ฟรายอร่อยจังงำงำ เฮ้ นี่นิ้วของฉันนะ ตื่นสิ ตื่น ได้เวลาออกกำลังกายแล้วละ เริ่มที่หน้าท้องก่อนแล้วกันเนาะ ทำ10 เซตนะ โอเคป่ะ ฉันจะคอยจับตาดูเธอว่าเธอทำถูกหรือเปล่า นี่แอบกินขนมอีกแล้วเหรอ ไปชั่งน้ำหนักซะ ไป โอ้โหย ดูสิ เห็นไหม เห็นไหม อีกหน่อยตาชั่งก็รับน้ำหนักเธอไม่ได้แล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว ถ้าเธอชั่งน้ำหนักแบบกลับหัวล่ะน้ำหนักก็จะไม่เพิ่มขึ้นไงโว้ว้าว อาหารอาหารอาหารอยู่ไหนอาหารเช้าสุดเจ๋งมาแล้วจ้าบรอกโคลีนึ่งสุดแสนจะอร่อยแถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะไม่มีทางซะหรอกฉันไม่อยากจะกินบรอกโคลีนี่อีน่าอยากแหยงกลิ่นชวนแหวะมากดิ รสชาตินี่ยิ่งแย่สุดๆ บรอกโคลีคือแหล่งพลังงานนะก็ดูกล้ามเนื้อของฉันสิมันก็เป็นเพราะบรอกโคลีนั่นแหละ เราจะต้องใช้มาร์ชเมลโล่ไวท์ช็อกโกแลตและมะพร้าวขูดอย่างละ 3.5 ออนซ์เอาช็อกโกแลตกับมาร์ชเมลโล่ไปละลายแล้วเอามาผสมกันอีกที ใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไป แล้วปั้นให้เป็นรูปร่างบรอกโคลี ทำพื้นผิวซะหน่อยใส่สีผสมอาหารสีเขียวเข้มลงไปด้านบน แล้วเคลือบด้วยมะพร้าวขูด บรอกโคลีของเธอดูน่ากินมากกว่าซะอีกขอบ้างจีหยุดเลยนะเธอก็มีของเธอแล้วไง มอลลี่ทำอะไรอยู่น่ะเธอกินหลัง6 โมงได้ไงเธอเป็นโค้ชนะรู้ตัวไหมเวลามันไม่ใช่ปัญหาสักหน่อยดูนาฬิกาของฉันสิมีแค่เลข6เท่านั้นเพราะฉะนั้นฉันก็กินได้ตลอดทั้งคืนนั่นแหละก็แปลว่าฉันก็กินได้ด้วยนะสิ แปลกจังเลยแฮะ ทำไมตู้เย็นถึงเปิดอยู่ล่ะ อย่ามองขึ้นมาอย่ามองขึ้นมาเบอร์เกอร์นี้อร่อยจริงๆลืมมือถือของเธอไปซะดูสิว่าฉันมีอะไรเจ้านี่น่ะมันมีประโยชน์มากๆแถมยังแวววาววิบวับโอ้ว้าวลองดูสิบีบกาวร้อนลงในแม่พิมพ์ซิลิโคนรูปครึ่งวงกลมเติมกาวในแม่พิมพ์ให้เป็นแถวพอแข็งตัวดีแล้วค่อยแกะออกจากแม่พิมพ์และนำไปติดเข้ากับไม้นวดแป้ง พ่นสเปรย์สีทองลงไป โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเรามาทำพายกันเถอะลืมพายไปซะเถอะนะนี่มันคือที่นวดต่างหากเล่าเยี่ยมมากเลยจ้ะอ้าฮะแล้วเราจะใช้งานมันยังไงดีล่ะอยากจะมีผิวที่เรียบเนียนแล้วก็ยืดหยุ่นไหมล่ะฮะที่นวดนี่แหละจะช่วยเราเองเก็บมันไว้ก่อนเก็บมันไว้ ฉันมาแล้วขอดูของในตู้เย็นหน่อยนะโอ้ซาลามี่นี่ฉันอดใจกินมันไม่ไหวหรอกของโปรดเลยนะนั่นขอกินสักชิ้นหน่อยสิ อะไรกันเนี่ย ทำปลายแท่งซาลามี่ด้วยดินเบาแล้วติดเข้ากับไม้จิ้มฟัน นำไปเสียบเข้ากับซูกินี่ ทาซูกินี่ด้วยสีอะคริลิก ติดแผ่นฟอยล์ไว้ที่ปลายแท่งเพื่อความสมจริง แล้วก็ติดตราซาลามี่ไว้ด้วยนะ นี่มันไม่ใช่ซาลามี่สักหน่อย กลิ่นมันคือบวบชัดๆ อีซาลามี่วีแกนมันไม่มีทางเข้ากับฉันแน่ๆ อายะ คุกกี้ น่ากินสุดๆ นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ยฮะ เพียงแค่แตะเข้ากับริมฝีปากชั่วพริบตา แต่มันสร้างก้นบะล่ำเทิมให้กับเธอตลอดไปเนาะ ดูแล้วก็เรียนรู้ซะหนึ่งคำคือหนึ่งสควอต กินแล้วก็สควอตไปด้วย เริ่มเลย ฉันพอละ นี่เธอกินหมดเลยเหรอ อือหือก็ใช่นะสิ แล้วฉันก็สควอตครบแล้วด้วย โอ้ย ฉันซักจะหักโหมเกินไปแล้วล่ะ การลดน้ำหนักนี้ทำให้ฉันแทบบ้า เฟรนช์ฟรายอาจจะช่วยเยียวยาอาการนี้ได้นะ อร่อยมาก แถมยังช่วยให้ฉันอารมณ์ดีขึ้นอีกด้วย <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ เธอกินเฟรนช์ฟรายไม่ได้เด็ดขาด เรากำลังพยายามกำจัดไขมันอยู่นะ ถ้าเธออยากจะกินแล้วก็ กินนี่แทนสิ ใช้ดินเบาสีเหลืองทำเฟรนช์ฟราย ทาน้ำยาเคลือบเงาก่อนที่ดินเบาจะแข็งตัว ทำแบบนี้แล้วเฟรนช์ฟรายจะแข็งนอกนุ่มในยังไงล่ะ ติดลูกตาปลอมลงไป ใช้ปากกาวาดเป็นดวงตาตามอารมณ์ต่างๆ จากนั้นใช้กระดาษโฟมทำกล่องใส่เฟรนช์ฟรายแล้วเรียงเฟรนช์ฟรายลงไปในกล่อง ใส่อันที่มีใบหน้าไว้แถวบนสุด แล้วฉันควรทำอะไรกับเจ้าสิ่งนี้ดีล่ะ เธอไม่เข้าใจเหรอ หยิบเฟรนช์ฟรายไปแล้วหักครึ่งสิ อุ๊ย มันก็สนุกดีนะ โอเค โอเค ทีนี้ฉันว่าฉันจะกินเฟรนช์ฟรายพวกนี้เองละกัน โค้กอ้ายมีความสุขดีจริงๆ ดูสิว่าฉันเห็นอะไร ก็น้ำตาลเปล่าๆไงล่ะ โอ้ นั่นหนูนี่ ไหนไหนไหน ดูสิ ดูสิ นี่ไดเอทโค้กนะ เธอคิดจะหลอกฉันหรือไงกันฮะ ไปวิ่งได้แล้ว ฉันละชอบโค้กนี้จริงๆ และแล้ววันนี้ก็มาถึง มาชั่งน้ำหนักกันแล้ว โอ้ย ฉันตื่นเต้นจัง ฮะ น้ำหนักไม่เห็นจะลดลงเลย ได้ไงอ่ะ ถอดเสื้อออกก่อนสิ ลงไปนิดนึงแล้ว ทีนี้ก็ถอดรองเท้าด้วย ลงไปอีกนิดหน่อยแล้วล่ะ ฉันจะทำยังไงดี โอ้นั่นมันหนูนี่ ไหนไหนไหน ฉันจะทำให้น้ำหนักลดลงไปอีก โอ้ว้าว เยี่ยมเลย มันได้ผลจริงๆด้วย ที่นี่ก็แค่พิสูจน์ความสามารถเท่านั้นแหละแต่ว่าชักจะเริ่มหิวแล้วสิเรา คุณชอบวิดีโอเคล็ดลับการลดน้ำหนักของเราไหมเอ่ยคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยสิว่าคุณชอบวิธีไหนมากที่สุดกันเหรอบรอกโคลีรสหวานเบอร์เกอร์จิ๋วที่นวดผิวจากไม้นวดแป้งหรือว่าเฟรนช์ฟรายคลายเครียดกันละจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสอนเคล็ดลับต่างๆที่สุดจะเฮฮาจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ